วันนี้พักตื่นเต้นมากๆเลยค่ะทุกคน เพราะว่าคลิปนี้เป็นเนื้อหาที่พัก plan มาล่วงหน้ากว่าครึ่งปี นี่เลยค่ะ Life Gamify Planner อันนี้ก็เป็น planner ที่พักใช้เวลาถึงครึ่งปีในการ plan แล้วก็สร้างมันเองกับมือเลยค่ะ ตั้งแต่ออกแบบเลือกธีมเลือกสีเลือกกรอบต่างๆ รวมไปถึงการสร้างสติกเกอร์ที่เอามาใช้ร่วมกับ planner อันนี้ด้วย planner เล่มนี้นะคะ จะช่วยเปลี่ยนชีวิตของเราให้กลายเป็นเกมค่ะทำให้ตลอดทั้งปี สองพันยี่สิบห้า ที่จะถึงนี้ ชีวิตของเราจะเต็มไปด้วยเป้าหมายและภารกิจต่างๆ ในรูปแบบของเกม จะทำให้เราตื่นเต้นกับการใช้ชีวิต แล้วก็มีแรงบันดาลใจในการทำสิ่งต่างๆ มากขึ้นแน่นอนค่ะ planner เล่มนี้นะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่การสร้างตัวละคร มีการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงตั้งแต่ฟักไข่เลย มีการติดตามเป้าหมายต่างๆ ในรูปแบบของเกม แล้วนอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีสติกเกอร์แจกฟรีอีกมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัวเลย หน้านี้พักชอบเป็นพิเศษนะคะ ก็จะเป็นการตกแต่งบ้านของเราด้วยความทรงจำที่เราชอบค่ะ เดี๋ยววันนี้พักจะมาพาทัวร์ planner เล่มนี้แล้วก็อธิบายอย่างละเอียดเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย โอเคค่ะทุกคนก็สำหรับ Planner เล่มนี้นะ เดี๋ยววันนี้พักจะสาธิตโดยการใช้แอป Goodnotes นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเพื่อนๆสามารถใช้แอปอื่นๆในการจดก็ได้นะ เพราะว่าตัวไฟล์ที่พักให้ไปเนี่ยก็จะเป็นทั้ง .goodnotes แล้วก็ .pdf ด้วยนะคะ ทีนี้หน้าแรกที่เราเปิด Planner มานะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลย ก็จะเป็นหน้าปกนะคะ ถ้าเรากดที่ New Game มันก็จะพาเราไปที่หน้าสร้างตัวละครค่ะ ทีเนี้ยเราก็สามารถใช้ฟังก์ชันใน Goodnotes นะคะ ในการเลือกตัวละครมาใส่เป็นตัวละครหลักของเราได้เลย เดี๋ยวพักจะลองทำให้ดูนะ สมมติว่าพักอยากจะเป็นน้อง Princess คนนี้นะคะ ก็จิ้มไว้แล้วก็ลากมาเนาะ ซึ่งอันเนี้ยเราก็สามารถปรับขยายได้นะคะ ก็จะได้เป็นน้อง Princess สุดน่ารักคนนี้เลยนะ หน้านี้ก็จะไม่มีอะไรมากค่ะทุกคน ก็จะเป็นแบบว่าประวัติเล็กๆน้อยๆของเจ้าของ planner เล่มนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นชื่ออาชีพวันเกิด hobby อันเนี้ยพักใส่ไว้ว่า I am a นะคะ เพื่อนๆสามารถใส่อะไรก็ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นจินตนาการของเราเนาะ อย่างพักอาจจะลองเขียนว่า I am a princess อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ My big dreams นะคะ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆทุกคนมากเลยเนาะ ถ้าเรามีความฝันนะคะ การเขียนมันออกมาเนี่ยจะทำให้เราเข้าใกล้ความฝันของเราไปหนึ่งก้าวแล้วค่ะ My big dream นะคะ หนึ่งล้าน sub นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้กด sub นะ ช่วยพักหน่อยนะ กด sub ตอนนี้เลยนะคะ อ่าหน้าต่อไปอันนี้จะเป็นหน้า index นะคะ ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างในเนี้ยมัน hyperlink ไว้หมดเลย เราสามารถกดไปหน้าที่เราต้องการได้เลยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะใช้ปากกากด hyperlink นะคะ เราจะต้องไปปิดตัวดินสอตรงนี้ก่อนนะ ปึ๊บ แล้วก็ใช้ปากกากดได้เลยค่ะ สมมติว่าพักอยากจะไป daily planning ของเดือนมกรามันก็จะลิงก์มาให้แบบนี้เลยเนาะ กลับไปหน้า home ใหม่ หรือเราอยากจะไปที่หน้า vision board มันก็จะลิงก์ให้แบบนี้นะคะ แต่เดี๋ยวพักจะพาดูไปทีละหน้าแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ อ่ะไปที่หน้าต่อไปกันเลย อันเนี้ยช่วงแรก ๆ ของ planner เล่มนี้เนาะมันจะเป็นการ reflect ของปีที่แล้วก่อน ซึ่งมาคิดว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ๆ เลยนะ ก่อนที่เราจะเริ่มต้นปีใหม่นะคะ อยากให้เราเรียนรู้จากอดีตก่อนเนาะว่าปีที่แล้วเรามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ จะใส่รูปลงไปด้วยก็ได้เนาะเหตุการณ์ที่เราชอบนะคะ หรือเหตุการณ์หลักๆ เหตุการณ์สำคัญ key event เนาะที่เกิดขึ้นในแต่ละเดือนนะคะ อย่างเช่นสมมุตินะ ถ้าเดือน January เราไปเที่ยวมานะคะ เราก็เอารูปมาใส่ไว้ตรงนี้ แล้วก็อาจจะเขียนโน้ตสักนิดหน่อยนะ อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ หน้านี้ก็จะยังคงอยู่ในหมวดของ yearly reflection นะคะ เราสามารถเขียนตามโจทย์ที่เขาให้มาได้เลยเนาะ ก็จะเป็นการทบทวนปี สองพันยี่สิบสี่ ของเราที่ผ่านมานะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ให้เรา rate ให้คะแนนตัวเองนะคะ ว่าเราคิดว่าเราทำได้ดีแค่ไหนนะคะ อย่างเช่นเรื่องของสุขภาพนะ เพื่อนๆจะใช้วิธีแบบนี้ก็ได้นะ ในการที่จะระบายสีเข้าไปในหัวใจนะคะ ก็จะขึ้นมาเป็นคะแนนแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือพักมีอีกหนึ่งวิธีที่น่ารักกว่านั้นค่ะ ก็คือตัว planner เล่มนี้พักมีแถมสติกเกอร์ให้ด้วยนะ ถ้าเราไปที่ sticker sheet ของเรานะคะ เราไปที่แผ่นสุดท้ายนะอ่าเราก็จะเจอว่าพวกนี้จะมี element ที่เอาไว้ใช้สำหรับในตัว planner อยู่นะคะ อย่างเช่นตัวนี้เป็นต้น อาจจะมีน้องหัวใจตัวนี้อยู่นะคะ เราก็ copy มาได้เลย เสร็จแล้วกลับไปที่ planner ของเราเนาะ แล้วเอามา paste ตรงนี้นะคะ ได้แล้วน้องหัวใจสุดน่ารักนะคะ ก็สามารถใส่อย่างนี้ได้เลยเนาะ duplicate เอานะคะ แล้วก็ดูซิว่าเราจะให้คะแนนเรื่องของสุขภาพเรากี่คะแนนนะคะ ก็จะเป็นกิมมิคน่ารักน่ารักของ planner เล่มนี้เนาะ หน้าต่อไปอันนี้ก็จะเป็น Vision Board นะคะ เพื่อนๆก็สามารถตกแต่ง Vision Board ตามใจชอบได้เลย หน้าต่อไปก็จะเป็นเป้าหมายของเราในปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ เพราะพักรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะ ที่เราจะต้องคิดถึงเป้าหมาย เพราะว่าถ้าเราไม่มีเป้าหมายในปีเนี่ย เราก็จะใช้ชีวิตไปเรื่อยๆเนาะ โดยที่อาจจะไม่ได้มุ่งหน้าไปทางไหนก็อาจจะอยู่ไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าถ้าเรามีเป้าหมายเนี่ย มันก็จะมีสิ่งที่ทำให้เราสามารถโฟกัส แล้วก็เดินตรงไปสู่จุดนั้นได้ค่ะ ก็อยากให้เขียนเอาไว้เนาะ ส่วน Goal Tracker ค่ะ ก็จะเป็นหน้าย่อยจากหน้าเมื่อกี้เนาะ เมื่อกี้เราแค่เขียนหัวข้อเฉยๆ ส่วน Goal Tracker เนี่ยเราก็สามารถเอาหัวข้อมาเขียนซ้ำตรงนี้ได้อีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นกิมมิคน่ารักน่ารักที่พักทำไว้เนาะ เราอาจจะให้คะแนนว่า goal เนี้ยมีความสำคัญมากแค่ไหนสำหรับเรานะคะ ก็จะเป็นตัวดาวเนาะ ซึ่งเดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ เรา copy ดาวมา แล้วเอามาใส่ไว้ตรงนี้นะ สมมติว่าเป้าหมายเนี้ยมีความสำคัญสำหรับเราอยู่ที่ สอง คะแนนนะคะ ก็ใส่ไว้ เสร็จแล้วไข่ตัวเนี้ยอาจจะเป็นตัว monster อะไรต่างๆ ที่เราอยากจะเลี้ยงมันเนาะ ก็เลือกมาได้เลยนะคะสำหรับตัว monster นะคะพักก็มีสติกเกอร์แถมมาให้ด้วยเนาะ ก็จะเป็นตัวประมาณนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆชอบตัวไหนรูปไหนนะ จริงๆ สามารถหารูปภาพในเน็ตนะคะ แล้วก็เอามาใส่ได้เลยเนาะ ตัวที่เราต้องการเลยนะคะ อาจจะทำเป็นเล็กๆ แบบนี้ไว้ก่อนเนาะ หรือว่าอาจจะปรับเป็นภาพขาวดำมาใส่ไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็เขียนเป้าหมายของเรา quest list นะคะ ก็จะเป็น quest ที่เกี่ยวข้องกับเป้าหมายอันนี้ หรือเรียกง่ายๆว่าเป็น task นั่นแหละ ก็คือเป็นกิจกรรมที่เราต้องทำเพื่อที่จะต้องไปถึงเป้าหมายอันนี้เนาะ พอเสร็จปุ๊บเราก็อาจจะติ๊ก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 ว่าอันนี้เสร็จแล้วนะคะ แล้วระหว่างที่เราติ๊กไปเนี่ยแถบหัวใจของเราเนี่ยก็สามารถเพิ่มขึ้นได้นะคะ เพื่อที่จะเลี้ยงน้องกวางคนนี้ให้โตขึ้นใช่ไหม มีอีก element หนึ่งที่พักอยากแนะนำนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย ย เป็นแถบหัวใจของเรานะคะ ถ้าสมมติว่าเราทำ quest ของเราไปได้หลายอันแล้วเนี่ย เราก็เพิ่มแถบหัวใจให้ตัวเองด้วยนะคะ ก็ทำให้แถบของเราเนี่ยมีสีแดงๆเพิ่มขึ้นมาเนาะ ตัวสติกเกอร์อันนี้เราก็สามารถยืดขยายได้แบบนี้เลยนะอ่ะทีนี้พอเราเพิ่มจนถึงสุดท้ายนะคะ เราก็สามารถปรับน้องกวางของเราให้มีตัวโตขึ้นมาได้เนาะก็เป็นอันว่าเราได้ฟูมฟักน้องกวางคนนี้จนสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นต้นค่ะ หน้าต่อไปจะเป็น quarterly quest นะคะก็จะเป็นคล้ายๆกับหน้าสรุป quest อีกทีนึงว่าเรามีอะไรที่เราอยากจะทำบ้างในแต่ละ quarter เนาะต่อไปหน้านี้ค่ะเป็นหน้าที่พักชอบมากๆเลย ก็คือจะเป็น bookshelf ค่ะพักก็ได้ดีไซน์นะคะ เป็นหน้าของตู้หนังสือเนาะแล้วถ้าเรามีหนังสือเล่มไหนที่เราชอบนะคะ หรือว่าเราจะอ่านหรือว่าเป็น reading list ของเราเนี่ยสามารถเอามาใส่ในนี้ได้ค่ะอ่าอย่างเช่นอาจจะมีหนังสือเล่มนี้นะคะ ที่พักชอบมากๆเลยเนาะแล้วก็เป็น reading list ของพักที่พักอยากจะอ่านอยู่นะคะ ก็เอามาใส่ไว้ตรงนี้เนาะหน้านี้ก็จะเป็นหน้าย่อยจาก bookshelf เมื่อกี้นะคะ ก็เราสามารถเอาหนังสือของเรานะมาใส่ได้อีกรอบนึง แล้วก็สามารถเขียนจดอะไรไว้ได้นะคะ ว่าสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากหนังสือเล่มนี้ก็สามารถจด journal ไว้ได้นะแล้วก็จดความคิดของเราเอาไว้นะคะ เราก็สามารถให้เรตติ้งได้ด้วยว่าจะให้กี่ดาวเนาะก็สำหรับเล่มนี้ถ้าให้ ห้า ดาวก็ใส่ดาวไป ห้า ดวงแบบนี้เลยค่ะ หน้าต่อไปหน้านี้เป็นหน้าที่แบบชอบมากๆอีกหน้าหนึ่งเลยนะ ก็จะเป็นการเก็บ memory นะคะของสิ่งที่เราชอบในปี สองพันยี่สิบห้า ที่เราไปเจอมาเนี่ยสามารถเก็บไว้ในกรอบรูปได้แบบนี้เลย อย่างเช่นเมื่อวานพักไปขายไอติมมานะคะทุกคนเป็นร้านไอติมของพักเองนะไปอุดหนุนกันได้นะคะ เดี๋ยวขึ้น ไอ จี ไว้ให้ด้านล่างนะ มีคลิปที่จะทำเกี่ยวกับร้านไอติมนี้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะโปรโมทอย่างเป็นทางการอีกทีนึง แต่ว่าก็ไป follow กันได้ก่อนนะคะ ถ้าใครสนใจนะ หน้านี้จะเป็นหน้าที่เอาไว้จดแบบสวยๆค่ะ จริงๆมีหน้ากระดาษที่เป็นหน้ากระดาษเปล่าๆให้อีกเนาะแต่ว่าหน้านี้ถ้าเอาไว้จดไดอารี่นะคะ ก็จะเท่ๆดีนะ ต่อไปค่ะ ปฏิทินของ Planner เล่มนี้พักมีให้ทั้งหมด สอง แบบด้วยกันนะคะ ก็จะเป็น yearly calendar ที่เป็นช่องสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมแบบนี้ หรือว่าจะเป็น a year at a glance แบบนี้ค่ะ ก็สามารถเห็นทุกเดือนเป็นแนวตั้งเนาะหัวของคอลัมน์ก็จะเป็นเดือนทั้งหมด สิบสอง เดือนนะคะ ซึ่งพักอยากจะบอกว่ามีสิ่งหนึ่งที่พักทำมาตลอด แล้วก็พักชอบมากๆเลยนะคะ ก็คือการจดไดอารี่ด้วยรูปภาพค่ะ ซึ่งพักอาจจะชอบใช้ตัวปฏิทินที่เป็นรูปช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้มากๆเลยนะ วิธีที่พักทำนะคะ ก็คือพักจะซูมเข้าไปนะคะ สมมุติว่าวันที่ หนึ่ง มกราเนาะมีเรื่องที่เป็นไฮไลท์ของวันนั้นของเราอะค่ะ ปกติในมือถือเราก็จะถ่ายรูปกันเยอะอยู่แล้วใช่ไหมพักก็จะเลือกรูปที่เป็นไฮไลท์ของวันนั้นเนาะพักก็จะเอามาใส่ไว้แบบนี้ค่ะสมมติประมาณนี้เนาะซึ่งสิ่งนี้พอเราทำครบทุกวันนะคะ มันจะทำให้ หนึ่ง ปีของเราอะเต็มไปด้วยความทรงจำมากมาย แล้วเราก็มองแบบซูมปราดมองไปอย่างเงี้ยเราก็จะรู้เลยว่าอ๋อช่วงนี้ชีวิตเราเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้อ๋อช่วงนี้เราไปเจออันนู้นช่วงนี้เราไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นอะไรที่พักชอบดูมากๆ เวลาที่เราย้อนกลับไปดูปฏิทินทั้งปีของเราอะมันจะรู้สึกแบบว่าเอออิ่มเอมแล้วก็มีความสุขมากเลย คือบางทีเราบอกว่าเวลาผ่านไปเร็วใช่ไหมแต่ว่าพอพักทำปฏิทินอันเนี้ยพักจะรู้สึกว่าเออเวลามันผ่านไปอย่างมีคุณค่ามากขึ้นค่ะอ่าต่อไปก็จะเป็นปฏิทินรายเดือนแล้วค่ะ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถใช้จด planner หรือว่าใช้จดสิ่งที่ต้องทำในวันนั้น หรือว่าสิ่งอื่นๆต่างๆเนี่ยก็สามารถใช้ตรงนี้อย่างเต็มที่ได้เลย ตรงนี้แทนที่จะเป็น monthly Task ใช่ไหมคะ สิ่งที่เราต้องทำเนี่ยพักก็จะเปลี่ยนคำนิดนึงเป็น monthly quest นะคะ ก็จะให้มันดูแบบเป็นเกมขึ้นมาหน่อยเนาะ เหมือนกับว่าเป็น quest ที่เราต้องทำเหมือนกับว่าเราเล่นเกมอะไรเงี้ยค่ะ ทั้งหมด สิบสอง เดือน ต่อไปก็จะเป็นช่อง weekly planner ค่ะ ซึ่งพักจะบอกว่าตัว monthly planner เนี่ย เราจะมีช่อง weekly link ไว้ให้อยู่ด้านหน้านี้นะคะ ถ้าเรากดตรง W ตรงนี้นะคะ มันก็จะพาเราไปที่หน้า weekly planner ของ week นี้ค่ะ แบบนี้ อ่า แล้วถ้าเราอยากกลับไปหน้าเดือนนะคะ ก็สามารถกดตรงนี้ได้ ก็จะกลับมาที่หน้า December เนาะ ถ้าเราอยากไป week สอง ก็กดตรงนี้ โอเค ก็จะมาที่หน้าของ week สอง นะคะ กลับไปที่ December แบบนี้ได้เลย แล้วในตัวปฏิทินที่เป็นรายเดือนเนี่ย ก็จะมีอีก สี่ ฟังก์ชันที่น่าสนใจค่ะ ที่พักใส่มาให้ในนี้เนาะ อันแรกเลยที่จะพาไปดูนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ Daily Planning กดไปเลยอ่า อันนี้ก็จะเป็นการ plan รายวันของเราเลยเนาะว่าวันนี้ quest ที่สำคัญที่สุดของเราคืออะไร เป็น main quest นะคะ หรือว่ามี to do list มี daily affirmation แล้วก็ daily schedule ก็สามารถใส่ไปได้เลยว่าเราอยากจะทำอะไรตรงไหนบ้างเนาะ ตรงนี้จะทำอะไร ตรงนี้จะทำอะไร ตรงนี้จะทำอะไรนะคะ สามารถใส่ไปได้เลย วิธีใส่ตรงนี้ให้สวยๆ ก็ทำแบบนี้ก็ใช้เป็นตัวฟังก์ชันไฮไลท์นะคะ มีคำถามแล้วก็สิ่งที่ทำให้คิดช่วงเช้านิดหน่อยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับ daily planning นะคะ ทีนี้หน้าต่อไปตรงนี้เมนูนี้ก็จะอยู่ในของเดือนนั้นด้วยเนาะ ถ้าเราอยู่ในโหมดของเดือนมกรานะคะ ถ้าเรากดเมนูอื่นๆในหน้าของมกราเนาะ มันก็จะไปที่แผ่นนั้นของเดือนมกราค่ะ อย่างถ้าเราไปที่ daily reflection อ่า ก็จะมาที่หน้านี้ อันนี้จะหน้าคล้ายๆกันนะคะ ก็จะเป็นหน้าสำหรับตอนเช้า แล้วก็หน้าสำหรับตอนเย็น ตอนนี้เราก็สามารถใส่ mood ของเราได้เนาะว่า mood ของเราในวันนี้เป็นยังไงบ้าง แล้วก็เรามี energy มากไหมในวันนี้นะคะ วิธีใส่ก็เช่นเคยเลยเรามาที่หน้าสติกเกอร์ของเราเนาะ สมมติ mood วันนี้เป็นอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นประมาณ reflection นะคะว่า highlight of the day คืออะไรวันนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ three things grateful for นะคะ สิ่งที่เราอยากจะรู้สึกขอบคุณ สาม สิ่งในวันนี้เนาะ เป็นความคิดเป็น journal อะไรต่างๆ เราก็สามารถใส่รูปตรงนี้ได้ด้วยเนาะ ก็เหมือนเป็นไดอารี่เล่มย่อมๆของเรานะคะอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากบอกนะคะ ก็คือหน้านี้ถึงแม้พักจะใส่ตัวอย่างมาให้แค่หน้าเดียวนะคะ ในสมุดเล่มนี้ แต่ว่าเราก็สามารถ duplicate ได้นะ ก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยนะคะ จุดๆๆตรงนี้เสร็จแล้วก็กด copy page ทีนี้ก็มาตรงกดบวกตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็กด paste page ได้เลย ก็จะเพิ่มมาให้เราอีกหนึ่งหน้านะคะ เสร็จแล้วหน้านี้เราก็สามารถใส่วันที่วันต่อไป แล้วก็สามารถจด mood จด energy ของวันต่อไปได้เลยค่ะ ต่อไปจะพาไปดู habit tracker ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ อันนี้สำหรับเดือนมกราก็จะมีให้ทั้งหมด สามสิบเอ็ด วันนะคะ เราสามารถเขียน habit ของเราได้ตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย การดื่มน้ำ การนอนหลับให้เพียงพอนะคะ เขียนลงไป แล้วตรงช่องนี้ก็แล้วแต่การสร้างสรรค์ของทุกคนเลยนะว่าอยากจะทำแบบไหน เราอาจจะแบบใช้เป็นปากกาติ๊กๆเอาเพื่อความง่าย หรือว่าถ้าใครที่ชอบความแบบสวยๆงามๆนะคะ ก็ไปหยิบสติกเกอร์ตัวที่เราชอบมาได้เลย อย่างถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการดื่มน้ำนะคะพักก็จะพยายามหาสติกเกอร์ที่ดูแบบเกี่ยวข้องกับน้ำเนาะปี้มานะคะ อะไรประมาณนี้เป็นต้นนะคะ ก็พอเราทำไปครบเดือนเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่น่ารักน่ารักนะคะ ต่อไปหน้าสุดท้ายแล้วสำหรับหมวดที่อยู่ใน Monthly Planning นะคะ ก็จะเป็นตัว Monthly Reflection อันนี้เลยอ่าหน้านี้ก็จะดูแฟนซีขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็จะเป็นการ reflect หนึ่ง เดือนของเราว่า เดือนนี้เราไปเจออะไรมาบ้าง เราเจอ challenge อะไรบ้างนะคะ เราทำเป้าหมายอะไรสำเร็จไปบ้าง แล้วก็การจดโน้ต การวางแผนของเดือนหน้าต่างๆเนาะ เสร็จแล้วตรงนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่เคยแนะนำไปแล้วเนาะสำหรับอันนี้นะคะพักก็ใส่สติกเกอร์เอาไว้ให้ตรงนี้เลยนะ เพื่อนๆสามารถก๊อปจากตรงนี้เอาได้นะคะ ก็จะง่ายหน่อย Copy แล้วก็มาวางอ่ะเสร็จแล้วเราก็สามารถเลื่อนแถบของเราตามที่เราต้องการได้เลยนะ ว่าเราจะให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่อะไรไงนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะดูภาพรวมนะคะ เราสามารถกดตรงนี้ได้นะว่า planner เล่มนี้มีหน้าอะไรบ้างนะคะ ก็หมดแล้วเนาะฟังก์ชันทั้งหมดก็แนะนำครบถ้วนนะคะ ก็จะเหลือหน้าสุดท้ายเนาะจะเป็นหน้าโน้ตนะคะ ซึ่งหน้าโน้ตเนี่ยก็สามารถตามใจเพื่อนๆเลยเนาะไปจดไดอารี่จดอะไรต่างๆนะคะ จดสิ่งที่เราเรียนหรือว่าอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมตัวสติกเกอร์นะคะ ที่พักแถมไปให้ในเซตเลยเนาะก็สามารถเอามาตกแต่งทุกๆหน้าได้เลยนะคะ อย่างสวยงามเนาะทุกอย่างก็จะแบบเป็นธีมหมดเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นธีมบ้านนะคะธีม alchemy การปรุงยาต่างๆ หรือว่าจะเป็นเมือง หรือว่าจะเป็น game element ที่เราเอาไว้ใช้คู่กับ planner เล่มนี้ค่ะ ก็จบไปแล้วสำหรับ Life Gamify Planner ปี สองพันยี่สิบห้า นะคะสำหรับ Planner เล่มนี้เนาะก็จะใช้จดแบบดิจิตอลไม่ว่าจะเป็นบนแอป Goodnotes หรือว่าจะเป็นแอปจดโน้ตอื่นๆก็ได้นะคะ เพราะว่าพักมีให้ทั้งไฟล์ที่เป็น .goodnotes แล้วก็ .pdf ไม่ว่าจะใช้แอปไหนเนี่ย ทุกหน้าสามารถ hyperlink เชื่อมกันได้หมดเลย ส่วนตัวสติกเกอร์ก็จะมีให้ทั้งเป็นแผ่นแบบไฟล์ Goodnotes นะคะ แล้วก็มีเป็นไฟล์แยก พี เอ็น จี ให้ด้วย เพราะฉะนั้นเอาไปจดในแอปไหนก็ได้ค่ะ แต่ว่าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจจะโหลดแอป Goodnotes นะคะ ก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้นะสำหรับใครที่สนใจ planner เล่มนี้นะคะ ก็สามารถกดซื้อได้ที่ลิงก์ใน description เช่นกันค่ะ บอกเลยว่าพักทุ่มเทเวลาไปเยอะมากๆกับ planner เล่มนี้เนาะเพราะว่าอยากจะสร้างสรรค์ให้มันเป็น planner ที่เรารู้สึกใช้แล้วมันมีความสุขจริงๆ แล้วก็รู้สึกอยากใช้ แล้วก็รู้สึกว่ามันน่าจะช่วยเราได้จริงๆ ในปี สองพันยี่สิบห้า ที่จะถึงนี้ค่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะ ถ้าได้ลองโหลดไปใช้แล้วนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอก feedback กันได้นะ ชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนปีหน้าอยากให้ทำอะไรเพิ่มเติมนะคะ หรือถ้าได้ลองจดกันแล้วก็อย่าลืมแท็กมาอวดกันใน ไอ จี ได้นะ เดี๋ยวขึ้น ไอ จี ไว้ให้ด้านล่างนะคะ วันนี้ไปก่อนละค่ะทุกคน ขอบคุณที่ดูจนจบนะ บ๊ายบาย